คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
ครับ สวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายปั่นส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ มากลับมาอยู่กับแอดกับรอบเย็นครับ รอบนี้แอดมากับทุน 500 คะแนนครับ กับช่วงเวลาตอนนี้ก็6 โมง จะครึ่งละ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ไป วันนี้แอดมากับสเต็ปสูตร จะเป็น 4 5 60 75 นะครับแตกใหญ่แล้ววนนะ อ่ะโอเคไปจ้ะ แอดเลือกเปิดโบ 45 ก่อนแล้วกันนะครับนะ มา อุ้ยดาบสวยงามสิงโตมาไหม เอายังได้ข้างบนนะ free spin มาไหม นึกว่า free spin จะมา เทอร์โบไม้แรกก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ไปจ้ะ อ่าฮะ ไปจ้ะ อุ้ย โล องุ่นเอาสวยครับ โลมาลูกช่อง3ไม่มากูจะมาเต็มเครื่องเลยนะ ไปจ้ะ อ่ะ โอเค ขยับ60ครับ สเต็ป มันเป็นสเต็ป3ไม้นะครับนะ แต่ไม่แน่ใจว่าแอดเมื่อกี้45กดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ ไปครับ75ไปครับ อุ้ย มาลูก มาลูก โลไม่มาไปจ้ะ ปาบสวยครับ โลมาลูก ช่อง3ยังไม่จ่าย ไม่จ่ายก็ไปต่อครับ เจอกันไป2 3ไป สวยครับ มา สิงโตไปช่อง3โอ้โห ขอช่อง3ไปช่อง4ก็เธอไปทำบ้าเลยครับข้างหลัง เอาดิ อ่ะฮะ3ช่อง รู้เรื่อง เจอกันมา ไม่ลงด้วย ไปต่อครับ ยัง มาโลมา2 3มาแค่2 3ไม่มา เอาดิโอ้ยนึกว่าโบนัสจะมาซ้ำไปครับ แหมเกือบเต็ม ได้แค่เกือบ อ้าวสวยครับ โลว่าไง โลเอาโอเคมา องุ่นมาลูกช่องแรก องุ่นสวยจ้า free spin มาแล้วครับ bet 75มีต่อไหมโอ้ยนิดเดียวเกือบได้ต่อเนาะ ปัตติโถ อ่ะ รู้เลี่ยงครับ กระเบี้ยงแล้วครับไปจ้า free spin 75นะครับนะอ่ะ องุ่นเอาแจกันสวยครับ องุ่นว่าไงลูกช่องแรก โอ้ยสวยมา ดาบ ฟันน้อยๆแต่ฟันไปเรื่อยๆลูกดาบมา โอ้ยเอาสวยครับโล่ลายบน <laughs> ไปเรื่อยๆ เอาดาบนั่นไงนะ สิงโตมา อุ้ย นิดเดียว ปัตติโท เฮ้ยเอาเรื่องด้วยนะครับมา องุ่น องุ่นเต็มเครื่อง จากการเป็นลูกช่องสาม แม่ ไปต่อครับอีก2ฟรี โอเคมา แจกกันว่าไง แจกกัน อย่างนี้ก็ได้องุ่นต่อสิครับมา สวยจ้ะองุ่น4ช่อง มีให้ไปต่อไหม มีให้ไปต่อไหมไม่ให้ต่อด้วย เฮ้ยตายแล้วไปจ้ะอีก1ฟรี อีก1ฟรีก็ยังฟันอยู่ครับโอ้ยฟันทุกไม้ชื่นใจว่ะมาองุ่นนะ โล่ว่าไงลูก โล่ โล่โอ้โหทำไมลงอย่างนั้นวะ โธ่ แม่ค้างอยู่ข้างบนก่อนวะ นะได้เตรียมเครื่องเลยนะ อ่ะบนครับ4 5เทอร์โบครับไปจ้า ซ้ำไปจ้า โอเค เอาสวยครับ เจอกันว่าไง โอ้โห ดาบจะดาบหมดเลยก็ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับไปต่อจ้า ซ้ำจ้า สองไม้ไม่มาปิดโบครับ ขยับ60ครับ ซ้ำไป ขออีกที เต็มเครื่องมาจ้าโล โอ้โหดาบลงซะงั้น เฮ้ยขัดใจจริงเลยอ่ะ ไป75ครับป่ะ อุ้ยซ้ำครับ เกือบ เกือบเต็มเกือบเต็มเจอกัน แจกันสวยๆไป ดาบมาลูก โอ้โหมานะแต่มา ไม่เอา อะไรเลยนะ <laughs> เอานั่นแหละแอดเชื่อว่าทุกคนรู้อ้าวเต็มเครื่อง โลว่าไง โลว่าไงโอ้โหเสียดาย แหมโลไม่มา1 2เอ้ย ซ้ายสุดขวาสุดนะครับนะหรือถ้ามาสวยเลยนะ มาไปต่อจ้ะ ซ้ำไป มา มงอุ้ยมงไม่มา โล่ไปลูก2-3ไปครับ โอ้โหไม่มาอีก อ่ะ ไปต่อจ้า ซ้ำไปครับ3ไม้ไม่มาขยับ150แล้วนะ อ่ะฮะ นี่กว่ากูขยับสิจะ อ้าวโหเวลาดู ปะโถ ไปต่อจ้า หาแตกใหญ่ครับหาแตกใหญ่มา มีต่อไหม มีโอ้ยเนาะซ้ำครับ อีกช่องเดียวจะกักไว้ทำไม แล้วดูลาย เต็มเครื่อง มา750ไปจ้า เบรกวิน โอ้ย 1,500 แล้วจ้ะ มา กลับไปตั้งใหม่ครับ45เทอร์โบไปจ้า โอเคอุ้ยเต็มเครื่องไหมเต็มเครื่องอีกหนึ่งรอบครับสวยงาม เกือบได้อีกรอบนึง บ้าบอจริงเชียว ไปครับ ซ้ำจ้ะ อุ้ม มาดูว่าจะผ่านดัน 2,000 ได้เปล่านะ ปิดโบบ้างครับ60ไปจ้ะ ก็ ถ้าดันไม่ได้ก็ 1,500 แล้วกันเนาะ1,500 ก็เอาครับมา โล12โอ้โหมา12 1มาแต่2ไม่มา จริงๆจะขอ2-3นะ <laughs> ไปจ้า อ่ะฮะ ป้าติโถขอต่อหน่อยจ้า ขอต่อหน่อยอุ้ย นะ อ่ะ30ไปทีนึงครับ โอเคยังอยู่ครับมา มีต่อไหม โอ้โห วายมันอยู่ผิดที่ไปป่ะไปอีกทีนึงครับ อ่ะโอเค แอดเอา1,000แล้วกันเนาะ ก็สำหรับ เป็น สูตรสเต็ป45นะครับนะ45 60 75นะครับ3ไม้45 3ไม้63ไม้เราไปค้างอยู่75นะครับ75แตกดอกใหญ่แล้วกลับมาวน45นะครับ ไป วันนี้ก็ถือว่าแตกครับยัง ก็ได้กำไรครับทั้งเช้าทั้งเย็นนะถึงจะไม่เยอะนะอ่ะโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับแต่ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ก็อีกนิดนึงมันจะ500 sub แล้วเนาะ ช่วยๆกันกดนิดนึงนะครับถ้ารักถ้าชอบถ้าสงสาร กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ see you bye.